ก็มีเด็กไทยอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือน้องธรธนาธรเรืองสุวรรณนะคะคุณผู้ชม น้องธรเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ น้องธรเนี่ยมีชื่อจริงว่าน้องอ๋องนะคะ แต่ว่าอันนี้ชื่อในวงการน่าจะเปลี่ยนเป็นน้องธรแทนนะคะ โดยน้องธรได้เดบิวต์กับวงบอยแบนด์ในชื่อของ The Wind ค่ะคุณผู้ชม Wind ที่แปลว่าสายลมนั่นแหละนะคะ ภายใต้สังกัดของ With Us Entertainment ค่ะ ค่ายย่อยของ Around Us Entertainment นะคะ Around Us Entertainment นั้นก่อตั้งโดยสมาชิกวง Highlight ค่ะ ซึ่งพอพูดชื่อ Highlight อาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะ เป็นอดีตบอยแบนด์ชื่อดังอย่างวง Beast นั่นเองนะคะ พูดถึงประวัติของน้องธรก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าน้องธรเนี่ยเคยได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีความสามารถในเรื่องของกีฬาเทควันโดค่ะ แล้วก็ยังเคยเป็นตัวแทนจังหวัดราชบุรีนะคะ คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันเทควันโด รายการ Sport Hero ในปี สองพันสิบเจ็ด อีกด้วยนะคะ The Wind มีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมประกอบไปด้วย ชินแจวอนนะคะ คิมฮีซู ธนาธรนะคะ เชฮันบิน พักฮายูชาน อันชานวอน แล้วก็จานยอนจุงนะคะ ชื่อของวงนั้นมีความหมายถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะส่งต่อการเยียวยาให้กับผู้คนมากมาย เฉกเช่นเดียวกับสายลมที่เปลี่ยนรูปร่างไปตามฤดูกาล ซึ่งสายลมนั้นจะอยู่เคียงข้างเรา มอบความสบายใจและความสุขในรูปแบบต่างๆในทุกช่วงเวลาค่ะ สำหรับวง The Wind นั้นคุณผู้ชมได้ปล่อยมินิอัลบั้มแรกออกมาแล้วนะคะ เป็น The Beginning The Wind Page นะคะ อันนี้คือชื่อมินิอัลบั้มของวงนี้นะคะ ออกมาแล้วเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็ได้เดบิวต์เพลงแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อย นั่นก็คือเพลง Iceland นะคะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากชม เอ็ม วี เพลง Iceland นะคะ ก็ไปชมกันได้ที่ YouTube ของทาง The Wind เองนะคะ The Wind Official อันนี้ลองไปเสิร์ชหากันได้เลยนะคะ